ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอมีเจ้ารถ Honda City นะคะ รุ่น 1.5 ตัว V ปี 2019 นะคะ พร้อมแคมเปญดีๆนะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะ ในส่วนของรถ Honda City ล็อตนี้นะคะ จะเป็นรถผู้บริหารใช้งานนะคะ เราก็อาจจะคัดรถนะคะ ขึ้นมาขายบนโชว์รูมนะคะ รถสวยสภาพดี ไมล์แท้ 100% นะคะ แล้วก็ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีแคมเปญฟรีโอน ฟรีประกันภัยนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ก็โทรสอบถามปรึกษาข้อมูลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะล็อตนี้เนี่ยจะมีสี 2 สีเข้ามานะคะ คือสีดำคันนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเอจะพาชมทีละคันนะคะ ก็เริ่มจากคันนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยราคานะคะเขาปรับราคาจาก 469,000 นะคะ เหลืออยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็มีแคมเปญฟรีโอนฟรีประกันภัยให้นะคะ มีเข้ามา 10 คันนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเหลือสีดำนะคะ 3 คัน สีขาว 2 คันนะคะ เหลืออยู่แค่ 5 คันนะคะ ใครสนใจก็นัดชมรถได้เลยนะคะ ภายในจะเป็นสีดำค่ะ เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว V นะคะ ระบบพุชสตาร์ทเรียบร้อยค่ะ ล็อตปี 2019 นะคะ เข้ามาแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้ติดจองไปแล้ว 5 คัน เหลืออีก 5 คันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทางโชว์รูมของเราก็คือ ปรับสภาพทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ออปชันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เป็นรุ่น V นะคะ ก็จะเป็นระบบพุชสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อย่างคันนี้เนี่ยเลขไมล์เขาจะอยู่ที่ 94,383 กิโลนะคะ ก็จะตั้งขายนะคะ ปรับราคาพิเศษนะคะ เหลืออยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ก็เล่น FM นะคะ USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะคะ USB เชื่อมโทรศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไป ดูคันสีขาวค่ะ ค่ะ ก็มาต่อด้วยคันสีขาวนะคะสำหรับคันสีขาวคันนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ก็คือตัว V ปี 2019 นะคะ เป็นล็อตเดียวกันก็คือล็อตผู้บริหารใช้งานนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยไมล์เขาจะน้อยไมล์เขาจะวิ่งไปประมาณ 50,000 กว่าโลนะคะ ก็ราคาจะตั้งขายนะคะอยู่ที่ ราคาพิเศษนะคะ ปรับเหลืออยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ไมล์น้อยๆนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวนะคะ ก็รีบ เข้ามาชมรถได้เลย สอบถามได้เลยนะคะ ภายในเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าสบายใจได้นะ ในส่วนของรถยูสคาร์รถมือสองของเรานะคะ ก็ทุกคันเนี่ยของเราคัดขึ้นมาขายบนโชว์รูมเรียบร้อยแล้ว พวกประวัติชนหนักน้ำท่วมนะคะ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์นี่คือของเราตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ออปชันก็คือเหมือนกันอย่างที่เอแจ้งไปนะคะ หน้าคอนโซลสวยสะอาดร่องรอยขีดข่วนคือไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันค่ะ คันนี้เลขไมล์ค่ะ อย่างที่เอแจ้งไปก็คือคันไมล์น้อยเนี่ยเราจะขายราคาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 54,000 กิโลนะคะ การันตีว่าไมล์แท้ 100% นะคะ เป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนะคะ ใช้งาน ก็คือเขาจะได้ใช้คันใหม่นะคะ ล็อตนี้ก็ จะนำมาขายบนโชว์รูมนะคะ คัดขึ้นมาขายเข้ามาแค่ 10 คันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 คันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่อ่างกระทะเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เดิมๆซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะนี่ยางอะไหล่เครื่องมือนะคะ แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะคะ ค่ะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ เอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้รถเหลือน้อยแล้วนะคะรถไปเร็วด้วยนะคะรถปี 2019 นะคะ แคมเปญดีๆนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะคะ มีเข้ามา2สีนะคะ คือสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ทุกอย่างนะคะก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะเป็น 1.5 นะคะ เครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว V ตัวกลางนะคะ ระบบ Push Start Option ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเบาะหนังนะคะ ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 459,000 นะคะ จนถึง 469,000 บาทนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์อันนี้เราแถมให้ได้เฉพาะจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นซื้อสดต้องขายราคาตั้งขายนะคะ ยังไงสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ